สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาตลาดเต่างอยแล้วค่ะเด้อมีของขายหลายหลาย มะพริกโลเท่าไหร่ละคะ
สี่ร้อยเจ็ดสิบค่ะ
ฮะ
ร้อยเจ็ดสิบ
<laughs> แพงเนาะ เนาะ หมักพริกร้อยเจ็ดสิบเลยค่ะเด้อพริกค่ะ ของไม่ค่อยหลายปานใดนะคะมื้อนี้ ของสัตว์หรือเปล่า ผักกำละสิบบาทนะคะเนาะ ตลาดสดบ้านเฮานะคะนะของก็ว่าบ่แพงบ่ค่อยแพงเนาะค่ะตามบ้านๆเฮาเนาะค่ะเนาะ ค่ะสวัสดีค่ะ
กินจ้ำ
กองจักบาท
ห้าสิบบาท
กองห้าสิบบาทแล้วค่ะได้ไข่มดส้มนี่ สวัสดีค่ะ มาส้มตลาดบ้านเฮาเด้อค่ะเด้อ แล้วมันมีที่ไหน สวัสดีค่ะโอ้ ก็ได้ก็ได้ พริกโลเท่าไหร่คะ อันนี้ ร้อยยี่สิบแล้วบ่
ร้อยยี่สิบบาทจ้า
หรือเอาแบบคั่วแล้วบ่ เอาคั่วแล้วดีกว่าจังไม่เหนื่อยเนาะ โลละร้อยยี่สิบนะคะนี่
ถุงละสิบบาท
พริกอีหยัง
อันนี้พริกแกงแบบบ้านเราอะนะแกงเผ็ดพริกแกงเผ็ดแบบบ้านเราอะนะ เอาไปคั่ว
อันนี้โลเท่าไหร่นี่
อันนี้แปดสิบบาทค่ะ
เอาแบบนี้ดีกว่า
แปดสิบบาท เอาอย่างนี้ไหมคะ
อันนี้กำละเท่าไหร่
สิบบาท
คือน้อยแท้
เอาถุงเดียวบอกค่ะนี่
อืม บ้า ค่ะมาซื้อตลาดนะคะเด้อของหลายหลายค่ะ ตลาดบ้านเฮานะคะ
เฮ็ดเผ็ดอะ ไปเฮือนใส่อย่างน้ำหวานเพิ่นใส่ลาบ
เอามาพริกเนี่ยอันนี้ขายไปได้นี่
อันนี้โลละยี่สิบบาทค่ะเอาเท่าไหร่
เอาโลนึงค่ะเอามือไว้ หรือเอายางละสิบบอกมาอันนี้สิบอันนี้สิบบอก
จ้ะ
ค่ะ เออเพราะว่าเราต้องใส่เนาะ
สวัสดีค่ะหนึ่งร้อยบาท
หัวหน้าเพิ่นไปใส่
หัวหน้าเพิ่นไปเมืองค่ะ
มา
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ไปนะคะนะเดินดูกันเนาะ วันนี้ค่ะตลาดบ่ค่อยหลายนะคะเด้อ มีผักส้มผักขมนะคะมีมะกอกด้วย มีผักหวานมีเห็ด เดี๋ยวมาดูผักคะน้า คะน้ากี่บาท หรือเปล่า ค่ะมาเลาะตลาดเด้อค่ะเด้อ อุ้ย ตัวเท่าไหร่ตัวตุน อ๋อค่ะ มะเขือยี่สิบ <laughs> มะเขือเทศมะพริก ไป เลาะเมือนะคะเนาะ ไม่ได้ ถั่วเลยตำมาเลย เด้อ มะเขือเทศมะเขือ มะเขือสิบบาท มะเขือสิบบาทนะคะ บ่แพงก็บ่ค่อยแพงค่ะบ้านเฮาเนาะเขาบ่ค่อยแพงค่ะสิบบาทยี่สิบบาท อืม <laughs>
ขนมเอาค่ะ หอมแดง
อ๋อคนละกระตันทางเจ้า อ๋อคนละลืมเดี๋ยวไปเบิ่งใหม่ก่อน พริกตำแกงเดี๋ยวเขาเขาวนตลาดอีกรอบนึงนะคะ <laughs> คือจัง มาซื้อพริกผง <laughs> คือจังบุญไหว <laughs> บอกว่า เออ ค่อยว่าพริกตำบักหุ่งฮะได้สามบ่มีว่ะ
พริกตำมะฮุ่งหมดอะไรค่ะมื้อนี้ค่ะพริกแดงนั่นนี่แหละค่ะหมดละ
เออ โลเท่าไหร่
มันจากร้านนั้นแหละนี่
ร้านจะขายโลเท่าเลย
อันนี้ค่ะโลละร้อยหกสิบห้า
แพงแท้อันนี้จากบาท
อันนี้เก้าบาทจ้าเดี๋ยวนี้เขาเอามาใส่เอานี่เบิร์ตต่ำมันมันถูก
แมนอือ
มันมันแต่แซ่บคือเดียวอันน้ำเพชรนะมันแพง
เนาะ นั่นเลย
เอาถุงเดียวป่ะจ๊ะ
อืม เขาว่าครัวแล้วให้
ขอบคุณค่ะมันแพงเนาะเพชรนะคะ
เนาะปีนี้มาพริกแพงแพง
จ้ะ พริกเพชรแพง โลละร้อยแปดสิบถูก
มาปีค่อยปลูกหะนะ
หาปีแค่ปีเขามีในสวนค่ะ
<laughs>
บ่ต้องเอ้ยถึกหมดในอย่างกาปีค่ะบ่มีในสวนค่ะไม่อยากไปแพงหมด
ค่ะ หายางไว้เถอะเด้ออย่าเวียนหัวเด้อ <laughs> มาซื้ออาหารเสริม <laughs> ร้อยยี่สิบ มะกรอกมะแกรก หมกหน่อไม้ เอามาเอาร้านเพื่อนนี่แหละ
ว่าไงครับ จะได้
กำละสิบบอก
กำละสิบทั้งเบิด
อันนี้ได้สะ
จัดมาสิบบาทคือกันครับ อันนั้นก็สิบ สิบเหมือนกัน
แล้วสิเฮ็ดหยังสู้เขากินยังคนละเมื่อยเด้ คือน้อยแท้เนาะ
มันมันแพงเด้ตัวนี้ อันตัวดอกมันนี่ บ่แม่นมันน้อยเด้มันแพง มันถือมันถือถุงละอันนั่น
ถ้าสิเอาจัง จักซีบแล้วนะ
ตัวนี้สี่สิบครับ
คือกินคะน้าอ่อนถ้าคือบ่กินคะน้าอ้วน
อ่ะคือเดียว
ห้าสิบได้ไหม พันละ
ห้าสิบได้ครับ
ค่ะ เมาผักนะคะนะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะนะไปเราจะกลับบ้านกันแล้วนะวันนี้เลาะซื้อแล้วก็ ขอบคุณค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะเบิ้งผักกำละสิบบาทพี่น้องง่ายง่ายนี่บ้านนอกค่ะนะ นี่ ผักชีก็สิบบาทเด้อค่ะเด้อ
แมนเอาสี่สิบบาท
ร้านเพื่อนกันเองนะนี่สิบบาท กินบ่เบิด
เอารถมันเหลือมัดเดียว
พอแล้ว เป็นจักบาท
เป็นห้าสิบบาทพอดีครับ
ขอบคุณค่ะคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะขอบคุณค่ะ